สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสำหรับในหวยลาวในงวดที่แล้วนะครับออกเหมือนกันเลยนะครับเนาะ19เนาะก็มาออก19อีกนะครับในเลขที่ออก3ตัวบนเนี่ยนะครับที่มีนะครับมี2มี6มี9เนี่ยนะครับงวดล่าสุดก็มาออกเหมือนกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวมาดูในเลข3ตัวนะครับที่ออกเหมือนกันซึ่งนะครับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้น่าสนใจนะครับเนาะอ่ะนะใครที่พลาดตรงนี้เนี่ยน่าเสียดายเลยนะครับก็คือในล่าสุดเนี่ยนะครับก็ย้อนไปดูว่าหวยไทยกับหวยลาวออกในวันเดียวกัน นะครับซึ่ง เนี่ย ย้อนไปในงวดที่แล้วนะครับสำหรับวันที่16นะที่ออกตรงกันกับหวยไทยกับหวยลาวออกวันเดียวกัน นะครับในครั้งนั้นเนี่ยนะครับหวยไทยออกไปที่ใน6 0 8 6 6 2เนาะแล้วก็37นะ หวยไทยจะออกก่อนนะครับปุ๊บ ตกค่ำมานะครับหวยลาวออกไปที่ใน2 3 3 8นะครับแล้วก็66เนี่ย66ก็มี66เหมือนกันนะครับซึ่งหวยลาวนะครับ3งวดหลังเนี่ยมักจะไปเอาในที่ในหลัก10นะครับของหวยไทยมาออกนะใครที่รูดวิ่งเนี่ย เอาตำแหน่งนี้ไปเลยนะครับ นี่ก็มา6ถัดมานะครับถัดมานี่ก็จะเป็นใน ไปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นงวดของวันที่16 สิงหาเนี่ยนะครับ หวยไทยออกไปที่ใน0 0 9 5 8 6 7เนาะแล้วก็28นะครับตกกลางคืนมาหวยลาวนะครับออกไปที่ใน4 4 8 2 0 7 6นั่นแหละนะครับ เนี่ย ก็มาเอาหวยไทยในหลัก10บนเนี่ยออกไทยไปแล้วมาออกหวยลาวอีกนะครับเนาะนั่นแหละนะครับ ย้อนไปดูอีกช่วงหนึ่งนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในวันที่1นะครับ1กรกฎาคมนะครับ ตอนบ่ายๆเนี่ยหวยได้ออกไปที่ใน4 3 4 5 0 3นะครับแล้วก็ล่าง89ตกกลางคืนมา 2 ทุ่มครึ่งนะครับหวยนะฮะลาวออกไปนี่ก็จะเป็นที่ใน24 9036 นะครับ นั่นแหละก็เป็นเอาหลัก10ของหวยไทยมาก็แสดงว่าในล่าสุดเนี่ยวันที่16ตุลาคม นะครับ เลขจะออกอะไรก็ช่างนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ล่างปึ๊บปึ๊บเนี่ย เอาในหลัก10บน นะครับ ไปเป็นในเลขเด่นหวยลาว นะครับผมว่ามีลุ้นเหมือนกัน นะครับหรืออาจจะไม่เอา หลัก10ไปก็ได้นะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับออกวันเดียวกันกับหวยไทย เท่าที่ดูนะครับก็มีเด่น6เนี่ยหวยลาว จะมา6ไหมนะครับ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีก็ได้ก็อีกตัวหนึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับก็มี2เนาะ2 6ลอง2เนี่ยนะก็ได้นะครับ หรือจะเอา6กับ2เนี่ยมาจับกันกับในหลัก10แต่ก็ต้องรอลุ้นว่าหลัก10บนเนี่ยหวยไทยเนี่ยจะออกในตัวไหนนะครับเนาะ อ่ะก็นะครับเดี๋ยวจะมาดูเปรียบเทียบกันกับในเลขออก นะครับชุดตรงนี้นะฮะ ล่าสุดนะครับสลับในเลขออก3ตัวนะครับ3ตัวบน ก็ในงวดล่าสุดเนาะออกไปนะฮะในที่ใน59 59 96 92อ่ะงวดที่แล้วนะออกไปที่ใน9 9 8 9 1 9อ่ะก็จะมีงวดก่อนหน้านี้นะครับ3ตัวบนนะครับก็จะไปในที่ใน6 1 4 9 6 4ถัดมาเป็น5 3 1 9 1 9เนาะแล้วก็ ถัดมาก็เป็นที่ใน4 1 4นะครับ2 2 2เนี่ย9 1 9นะครับ จะเหมือนในงวดที่แล้วไหมเนี่ยนะครับเนี่ย2 6เนี่ย9 2 6เนี่ย ใน3ตัวบนมี9เนี่ย มี6มี2เนี่ยก็มา19เหมือนกัน นะครับเนาะเนี่ยออกมา9 1 9เนี่ย นะอันนี้ก็มี9มี9มี9เนาะมันก็ออกมา9อีกนะครับเนี่ยในงวดล่าสุดจะออก42หรือเป็นเลขเบิ้ลเหมือนกับในช่วงนี้ไหมนะครับก็รอติดตามแล้วกัน นะครับก่อนในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะก็เลขออกแบบเนี้ยมันมีไม่บ่อยเลยนะครับ8 8 0 3เนาะถัดมาเป็น8 7 6 1 9 9อันนี้เป็น9 1 9 9 1 9อันนี้เป็น1 9 9นะครับ ถัดมาเป็น3 8 2 1 0 1 นะครับมันก็มีโอกาสนะครับที่ดูในเมื่อกี้นี่เห็นมี2นี่แล้วในตรงนี้ วิ่งรูดฟัน2ตัวเดียวหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะ เลขต่ำๆเนาะเลข0 1 2เนี่ยแต่ที่เนี้ยเท่าที่ดูแบบนี้มี2นะครับเนาะ ก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับเท่าที่ดูในตำแหน่งตรงนี้แล้วมันก็มีโอกาสนะครับถ้าเอาในตัวเด่น2ตัวในตรงนี้6กับ4มา4 3กับ0นะมา0เนี่ยมาในหลัก10ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย9กับ2มาในหลัก10เพราะนี่ก็มา10อันนี้ก็มา10เอาง่ายๆเลยนะครับอันนี้1อันนี้2เนี่ยล่าสุดจะเป็น3หรือเปล่าหรือจะเป็น1อาจจะเป็น0เนี่ย คนจะถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะหรืออาจจะจับนี่แหละ4 2เนี่ย2 2เนี่ย นะครับหรือวิ่งรูดฟัน2หรืออาจจะ1 1 1ก็มีนะแต่ตรงนี้1ไปออกข้างหน้านะครับ ก็ลองนำไปซื้อนะครับหวยลาวพัฒนาแล้วกันนะครับก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับก็มีหลายๆสูตรนะครับเนาะสูตรที่นะครับเอา สูตรก่อนหน้านี้นะงวดที่แล้วสูตร25ก็ไม่มานะครับ สูตร26ก็ไม่ออกนะครับแต่อันนี้มันก็ วันที่14งวดที่แล้วเนี่ยเนี่ย สูตรนี้ก็ถือว่าแม่นนะครับเนาะเข้า3งวดติดๆแล้วนะครับ สูตร26นะ ก็เดี๋ยวในขั้นตอนในสูตรตรงเนี้ย สูตร25เนี่ยก็เดี๋ยวลองใช้สักงวดดูเนาะว่ามันจะเข้าไหม นะครับเนาะ ถ้าไม่เข้าก็ เดี๋ยวต้องกลับมาทบทวนใหม่นะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะเนาะสำหรับในสูตร25เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะฮะมาดูในสูตร26แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นในหวยในวันพุธเนาะวันจันทร์หวยไม่เข้าเลยครับ สูตรหวยวันจันทร์เนาะ เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับสำหรับในคลิปถัดไปแล้วกันนะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ